ก้าวให้ไกลกว่าเดิมนะ พี่เสกโลโซบอกขอมอบเพลงนี้เป็นลิขสิทธิ์ให้คนไทยปะโถเอ้ย พี่เสกเอ้ยพี่เสกนะครับ นะ ไปแต่งเพลงไอ้พวกล้มล้างมาทำไมก็ไม่รู้ นะมันยิ่งชอบอยู่นี่นะมันยิ่งหาแสงอยู่ เออ นะ ไอ้พวกนี้มันล้มล้างนะพี่เสกไม่รู้เหรอ นะครับนี่แอดมินเป็น วี ไอ พี เห็นไหมมีเข็มขัด วี ไอ พี ด้วย นะฮะไปแต่งมันทำไม นะครับก้าวให้ไกลก้าวให้เกยอะไรไอ้คนพวกนี้มีแต่ก้าวติดคุกก้าวไปติดคุกกว่าเดิมอย่างเงี้ยแต่งให้มันสินะ ก้าวล่วงกว่าเดิมคนพวกนี้ไม่เห็นเหรอพี่เสกไม่เห็นเหรอ พี่เสกยังไม่ตาสว่างอีกเหรอครับพี่เสกสสไอก้าวไกลเนี่ย วันๆมีแต่แซะสถาบันเนี่ยพี่เสกไม่เห็นเหรอ ตอนที่ไอ้พวกด้อมส้มเนี่ย มันชุมนุมเนี่ยพี่เสกไปอยู่ไหน <laughs> ตอนที่ไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยนะมาจับจ้วงสถาบันนะมาชูสามนิ้วใส่พระเทพนะครับอย่างเงี้ย นะมาทำม็อบจับจ้วงนะครับทำกิโยตินนะไปพ่นสีใส่พระพันปีใส่ บรมฉายาลักษณ์พระพันปี พี่เสกไปอยู่ไหน มันจวบจับจ้วงบอกต้องปฏิรูปสถาบันนะต้องโอ้โหยกเลิกสถาบันอะไรอย่างเงี้ย แซะสถาบันเป็นว่าเล่นตลอดเวลาที่ผ่านมา สองสาม ปีที่ผ่านมาพี่เสกไปอยู่ไหน <laughs> นะแล้ววันนี้มาแต่งเพลงให้มันอีกนะครับก้าวให้ไกลกว่าเดิมเนี่ย เออ พี่เสกนี่สงสัยแกจะไม่รับสื่อหรือเปล่าหรือว่า นะ ยังไงไม่เข้าใจ คนพวกนี้มันก็จะล้มสถาบันล้างล้มล้างการปกครองชัดเจนนะ ฮะแทนที่จะแต่งเพลงให้คนไทยเนี่ยนะครับรักสถาบันแต่งเพลงให้คนไทยเนี่ยมีความรักชาติรักบ้านรักเมือง ไปแต่งเพลงให้เฉลี่ยให้พวกก้าวไกล แล้วบอกเป็นลิขสิทธิ์ของทุกคนใครจะไปอยากไปร้อง นะครับ เนี่ยไอ้พรรคก้าวไกลมันเคยโพสต์วันพ่อวันแม่มันเคยโพสต์ถวายพระพรบ้างไหม พี่เสกรู้ไหมว่าวันวันพระวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันแม่ที่ผ่านมาไอ้พรรคก้าวไกลมันไม่เคยโพสต์ถวายพระพรเลย ไม่ใช่ว่าแค่ปีปีไม่ใช่ว่าแค่ว่าที่ผ่านมาตลอดสี่ปีที่ผ่านมามันไม่เคยโพสต์เลย นะครับ แล้วแต่ละคนนี่โดนหนึ่งหนึ่งสองทั้งนั้น เออ นะ พี่เสกควรจะแต่งเพลง นะเรารักกันรักสถาบันนะเพลงที่พี่เสกเคยแต่งอ่ะดีมากเลยนะภูมิใจเถิดเกิดเป็นไทยทนงไว้ในใจตนแผ่นดินนี้ของทุกคนใช่แผ่นดินของใคร มาเถิดมาลำลองมาลำลองเพลงชาติไทย อันเนี้ยเพลงเนี้ยพี่เสกเคยแต่งไว้ดีมากเลย พี่เสกลืมไปหมดแล้วเหรอ นะ วันนี้มันจะมาล้มล้างการปกครองมันจะเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย ไอ้ช่อมาอยู่โทรหาปีดีอยู่เลย ไอ้วันไอ้โรมมันจะเปลี่ยนวันชาติอยู่เลย พี่เสกไม่รู้เลยเหรอ ไม่รู้เรื่องเลยเหรอพี่เสก นะครับ เออแต่งเพลงนี่แต่งเพลงให้คนไทยรักกันสามัคคีกันอย่าล้มล้างสถาบันเนี่ยยังจะดีกว่าอีกนะ อืม เพลงแม่แม่จ๋าแม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วงเนี่ย วันแม่เนี่ยมันไม่เคยโพสต์ถวายพระพรวันแม่เลยพี่เสกรู้ไหมเนี่ย เออพี่เสกสงสัยจะนะเป็นพวกส้มแล้วเนี่ยนะครับพี่เสกกลายเป็นด้อมส้มไปแล้วมั้ง เออ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ